นี่รู้ไหมพี่เนสน้องน้องมีความฝันเหมือนเราด้วยนะ
ครับ อ๋อใช่ครับเป็นนักร้องใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
แต่วันนี้เราก็ได้ฝึกเราได้ทั้งร้องทั้งเต้นเลย
ดีมากเลยครับ ครับจริงๆแล้ว การที่จะเป็นนักร้องหรือว่าเป็นได้ว่าเป็นอะไรหลายๆอย่างที่ทำไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะฮะก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับและได้ประโยชน์กับตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
แหมอยากถามน้องๆจริงว่าแถวนี้มีใครอยากเป็นคุณหมอบ้างไหมคะ
โอ้เยอะเลยน้องๆสามคนก็อยากเป็นคุณหมอแล้วฮะโอ้โห เชื่อว่ายังเด็กอยู่นะครับ
เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยพี่ก็มีความฝันเหมือนกันพี่มีความฝันแบบนี้เลยอยากเป็นคุณหมอ อยากเป็นนักร้องอย่างเงี้ยแล้วก็อยากเป็นหลายอย่างมาก
โอ้โหหลายอย่างเลยนะครับแล้วสรุปแล้วก็ไม่ได้มาเป็นนักร้อง
ใช่ คือว่าพี่มีช้อยเผื่อตัวเลือกไง
อ๋อ
เป็นหมอไม่ได้เอาเป็นนักร้องอย่างเงี้ย
คือจะได้เลือกไว้หลายๆอย่างนะครับ
ใช่
อ่ะวันนี้ใครรู้ความฝันวันเด็กบ้าง โอ้โห
โอ้โห ให้พูดพร้อมกันไหมพี่เนส
อ่ะ คำขวัญวันเอ้ย คำขวัญวันเด็กปีนี้
ให้น้องๆพูดพร้อมกันจะได้แบบว่า
อ่ะ
เขาน้องรู้
เรา ว่าไงครับของขวัญวันเด็ก โอ้โหน่ารักมากจริงๆนะครับสุดยอดแล้วตบมือตัวเองครับโอ้โห สุดยอดมาก เมื่อกี้ สดาเต้นได้น่ารักมากนะฮะ
เจ๋งมากเมื่อกี้พี่ดูอยู่เต้นแบบสุดยอดเลยอ่ะ
ส่วนเด็กๆข้างหลัง
เด็ก
รู้สึกว่าไขข้อไม่ค่อยดีเลยครับหรือว่ายังไงครับที่ได้เต้นครับ
ๆพี่เน่
อ๋อโอเคครับยังเด็กอยู่นะครับวันนี้เด็กอยู่นะครับ
ใช่
ยังได้อยู่นะครับ
สามารถเป็นเด็กได้ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าวันเด็กมันเป็นวันที่แบบสดใสเนาะ
อ๋อ ครับผม
ความสุขเนี้ย
ครับ
ใช่ขนาดกวางยืนอยู่ตรงนี้ยังคิดว่ากวางเป็นเด็กเลยค่ะ
โอ้โห ทั้งก่อนเด็กทั้งเล็กก็โคตรเด็กแล้วครับ
เล่น
ครับผม
นี่วันนี้เรามีรางวัลใช่ไหมคะ ใน
โอ้
คะแนนกรรมการ รวมเลยนะคะให้
วันนี้ขอแย่งรางวัลน้องๆกลับสักอันได้ไหมครับเนี่ย
นี่ค่ะ
รางวัลมีเยอะมากนะครับวันนี้
อ๋อ นี่ไง อันนี้คือคะแนนกรรมการนะคะที่แบบว่า
อ๋อ
แอบส่องดูว่าเด็กๆคนไหนแบบว่าเต้นสุดยอดแต่จริงๆแล้วน้องๆทุกคนเก่งนะคะ
ครับ
เนาะ
ครับ
นี่กินนมกันหรือยังจะได้ตัวสูงๆเป็นปมด้อยของพี่เอง
เด็กๆก็กินนมเยอะๆนะครับจะได้ตัวสูงเหมือนพี่กวางนะครับกินนมตั้งแต่เด็กๆจะได้สูงขึ้นสูงขึ้นเพิ่มแคลเซียมแก่ร่างกายเยอะๆนะครับ
อ๋อใช่จะได้เต้นแบบว่าไม่ปวดเมื่อยไง
จะได้ไม่ กระดูกของเราจะได้แข็งแรงนะฮะไขข้ออะไรต่างๆนะฮะจะได้แข็งแรงนะครับ
นี่ พี่เนสซื้อให้เลยค่ะ นี่เราได้แล้ว
ครับ
นี่นะค น้องๆที่แบบว่ากรรมการแอบส่ง
อ๋อ
ตอนเต้น
ครับ
เดี๋ยวเราถามก่อนวันนี้มากับใครคะ มากับคุณแม่ค่ะ อ๋อ ไหนคุณแม่อยู่ไหน ชวนคุณแม่เต้นมั่งยัง
ชื่อน้องอะไรครับชื่อน้องอะไรครับชื่อน้องอะไรครับ
เบนค่ะ
น้องเบนนะฮะ
น้องชื่ออะไรคะ น้องไอสัน น้องไอสัน
อันนี้น้องเนสนะคะ
พี่เนส
ครับ
เป้ครับเป้ครับเข้าใจไหมพี่เนส
โอ้ ทีนี้ โตมาก็เป็นทหารนะฮะแข็งแรงมากๆบึกบึนมากๆนะครับ
ก็เป็นน้องที่จะได้รับรางวัลจากเราไป งั้นอยากแจกรางวัลแล้วค่ะ
ครับผม
นี่มาแล้ว
ยืนนะ
นี่ไล่ใครเอาก่อน อันนี้
อันนี้เป็ดใช่ไหมครับพี่กวาง เป็ดใช่ไหมครับอ๋อที่เบิร์ด
ใช่พี่เบิร์ดพี่เนทเชยอ่ะ นี่สีชมพูเลย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก่งมาก
เก่งมากครับ
เก่งทุกคนเลยเนาะ
วันนี้ อะไรนะครับ อยากได้นะครับไปซื้อเองครับ
ไม่มีเล่นเกมตามซุ้มต่างๆสามารถไปเล่นได้
ครับ ก็ เดี๋ยวก็ขึ้นมาร้องเพลงนะครับจากน้องๆนะฮะแล้วก็ ถ้าร้องเก่งก็เอาของขวัญไปนะครับ
ใช่
วันนี้ก็ขอบคุณพี่เนทกับพี่กวางมากนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แต่ว่าทางเราก็มีของขวัญมอบให้พี่เนทกับพี่กวางด้วยนะคะ
โอ้โหดีใจมากครับ
ไหนๆก็มา
เราย้อนมาเป็นเด็กอีกวันหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ใช่ขอให้น้องๆนะเป็นเด็กดีเรียนเก่งๆเนาะ
ครับ
แล้วก็แบบว่าอยากจะเป็นอะไรก็ขอให้สมหวังให้ได้เป็นอย่างที่อยากเป็นนะคะเพียงแค่เราตั้งใจเนาะ
ก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ใช่ก็คิดดีทำดีนะครับแล้วเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ครับของครูบาอาจารย์
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ สิ่งที่ดีเนี่ยจะ บังเกิดกับเราเองนะครับก็
ใช่
สู้ๆครับ
ค่ะขอให้สนุกนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ